สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยทุกท่านค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรปักหลักหน่วยเก้างวดนะคะ สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าเลขเด่นหนึ่งนะคะ งวดก่อนเอามาดูการคำนวณของงวดก่อนนะคะ ในงวดก่อนเนี่ยแอดมินก็จะลงสูตรนี้ไว้คือได้เลขเด่นห้า เก้า หนึ่งนะคะ ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกหก หก หนึ่งค่ะเลขเด่นก็เข้ามาที่เลขเด่นหนึ่งนะคะ ก็ถูกต้องนะสำหรับสูตรนี้ เราก็จะนำสูตรนี้มาคำนวณกันต่อนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาหกสามค่ะ สูตรการคำนวณจะใช้หลักแสนบวกหน่วยล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสี่บวกสองนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มคำนวณสถิติย้อนหลังคร่าวๆเลยนะคะ ใช้หลักแสนบวกหน่วยล่างค่ะเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนำเลขเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามได้เลขเด่นเจ็ด หนึ่ง สามผลการออกรางวัลเก้า เก้า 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 เจ็ดนะคะหลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้เก้าบวกแปด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนำเลขเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามผลการออกรางวัลสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สามค่ะงวดนี้หลักหน่วยละ งวดนี้หลักหน่วยนะคะเข้าที่เลขสามถูกต้องนะคะ ต่อไปสองบวกเจ็ดได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สามบวกสองได้ห้าเลขเด่นเก้า สาม ห้าค่ะผลการออกรางวัลแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สามหลักหน่วยเข้าที่เลขสามเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดนำเลขเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามเลขเด่นเจ็ด หนึ่ง สามผลการออกรางวัลสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งงวดนี้หลักหน่วยเข้าเลขหนึ่งค่ะ สองบวกแปดได้สิบนะงวดนี้นำศูนย์มาบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองได้หกค่ะผลการออกรางวัลห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่งวดนี้หลักหน่วยเข้าเลขสี่ ต่อไปนะคะห้าบวกศูนย์ได้ห้าค่ะนำห้ามาบวกห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ ผลการออกรางวัล เก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่ง สองตัวล่างออกสี่ หกงวดนี้หลักหน่วยเข้าที่เลขหนึ่งถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูการคำนวณสูตรปักหลักหน่วยในงวดวันที่หนึ่งธันวาหกสามสูตรใช้หลักแสนบวกหน่วยล่างก็คือเก้าบวกหก เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้านำเลขห้ามาบวกห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นที่คำนวณได้ก็คือเลขห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งในสามตัวนี้เลขไหนจะมาให้เห็นก็ต้องมารอลุ้นผลกันนะคะเลขไหนโดนใจเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ แอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆ ขอให้สูตรนี้เดินดีเดินต่อนะคะ เราก็จะได้มีสูตรดีๆไว้ใช้กันเนาะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ